สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็วันเสาร์นะคะ มีไม้มาแบ่งนะคะ ใครสนใจบอนสีก็สามารถแวะชมนะคะได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีมาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีทั้งไม้แบบลงหัวนะคะ หรือว่าไม้อ่าหกนิ้วสี่นิ้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้ก็จะโทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือว่าโอนก็แจ้งหนูได้นะคะ ค่าส่งเหมา สามสิบ บาทนะคะ รับกี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนเหมาส่งให้ราคา สามสิบ บาทค่ะ ค่าส่งนะคะ ปลายทางก็เท่ากันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นสาวโพธารามนะคะ จะเป็นฟอร์มกอมาเลยนะคะ เขาเป็นไม้ลงหัวนะคะ นี่หัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็นี่ใบล่าสุดกัดมาแล้วด้วยนะคะ ใครรับกอนี้นะคะ สาวโพธาราม หนูขออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กัดสีเรียบร้อยนะคะ เป็นไม้กัดขาวนะคะ ตอนเด็กจะออกใบสีเขียวนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฟ้าสางแต่จะเป็นหน้าเขียวนะคะ หน้าตัวนี้จะไม่มีชมพูนะคะใครสนใจฟ้าสางต้นนี้นะคะ เป็นไม้ปลูกจากหัวเหมือนกัน อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป แปดสิบ บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ เป็นฟ้าสางแผงเขียวค่ะ เทวกรรมลังรักนะคะ เทวกรรมลังรักตัวนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ แต่เขาจะกัดแดงมานะคะ แค่จะไม่มีด่างขาวนะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขอ ห้าสิบ บาทนะคะ เทวกรรมลังรักค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ จะเป็นโทนออกสีชมพูนะคะ ขอบเขียวใบใหญ่นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ เป็นลูกไม้เบอร์หนึ่งค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ในรางที่ย่าปลูกไว้นะคะ วันนี้มีมาแบ่งให้ ใครสนใจนะคะ เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เจ้าจักรพรรดิด่างค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็นนางมัสซีนะคะ นางมัสซีหน้าเริ่มมาแล้วนะคะ เป็นไม้ปลูกจากหัวเหมือนกัน เริ่มลงหัวแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคานางมัสซี อันนี้สวยมาก หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนจะมี เดี๋ยวนะคะ หนูดูแป๊บหนึ่งเหมือนจะมีต้นลูกเล็กๆนะคะ ไม่แน่ใจต้องรอดูอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ นางมัสซีนะคะ หน้าเขาจะออกแดงๆชมพูนะคะ มีฟอร์มสองใบนะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นหน่อหรือเป็นใบนะคะ ตีว่าเป็นใบไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นหน่อก็จะโชคดีมากเลยได้สองต้นนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า มีชื่อว่าเดี๋ยวหนูขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ ลืมชื่อ ชึบนะคะอ๋ออันนี้คือเสน่ห์ดารานะคะแบบไม่ป้ายนะคะแบบไม่ป้ายเขาจะเป็นเหลือบๆมาเฉยๆแต่กัดแดงนะคะใบแข็งมากนะคะใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะอันนี้ม่วงจรัสสกุลนะคะจะเป็นไม้โทนม่วงนะคะในหนึ่งในไม่กี่ตัวนะคะอันนี้เป็นใบหยักๆค่ะใครสนใจม่วงจรัสสกุลนะคะฟอร์มนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะม่วงจรัสสกุลจะเป็นไม้อ่าเขาเรียกอะไรหน้าใบ มีจุดด้วยนะคะมีจุดด้วยใครสนใจนะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะอันนี้เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะอันนี้บอนเก่านะคะบอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะหน้าตาจะคล้ายๆพญาโมนแต่เขาไม่ใช่นะคะคนละตัวกันจะเป็นบอนเก่านะคะก็ใครสนใจต้นนี้ขอห้าสิบบาทนะคะสีเข้มมากเลยอ่ะอันนี้จะมีชื่อว่าพลอยไพรินนะคะพลอยไพรินใครสนใจนะคะพลอยไพลินก็วันนี้มีมาแบ่งสองต้นนะคะที่เป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไปเก้าสิบบาทนะคะพลอยไพลินค่ะ อันนี้เพชรจินดานะคะใครสนใจเพชรจินดาต้นนี้นะคะเป็นฟอร์มสองใบมีหูแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเพชรจินดาจะเป็นไม้สีชมพูนะคะโทนชมพู แล้วก็จะมี เม็ดขาวๆมานะคะบนพื้นใบนี่อันนี้สวยมากนะคะเป็น ตัวแผงของไก่แก้วมาลัยทองนะคะอันนี้จะกัดแล้วนะคะกัดเรียบร้อยเพราะว่าไม้พวกนี้จะปลูกจากหัวบอนอย่างที่หนูบอกนะคะตรงนี้เป็นที่ปลูกกับหญ้าเขาปลูกไว้นะคะก็ใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป อ่าเก้าสิบบาทนะคะเป็นไก่แก้วมาลัยทองแผงนะคะแผงตัวแผง อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะไก่ราชาวดีตระกูลไก่นะคะใครสนใจไก่ตัวนี้นะคะขออยู่ที่ราคาไปสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทอันนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะหนุมานจองถนนให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะเริ่มกัดมาแล้วอันนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะยักษ์ปักหลั่น สวยมากนะคะแก่ต้นแล้วค่ะตัวนี้ก็เป็นไม้มีหัวนะคะยักษ์ปักหลั่นต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะยักษ์ปักหลั่นเป็นหนึ่งในยักษ์ตับรามเกียรติ์นะคะหายากค่ะตัวนี้เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ อันนี้เอกชัยนะคะเอกชัยตับนักร้องนะคะก็ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะมีมาแบ่งต้นเดียวนะคะเอกชัยค่ะกำแพงแสนนะคะอันนี้มีหลายต้นเลยเนี่ยหนึ่งกระถางนะคะสองต้นสามต้นประมาณนี้นะคะใครสนใจนะคะกำแพงแสนกอนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาไป ขอหกสิบบาทนะคะกำแพงแสนค่ะอันนี้จะเป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราชกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นบอนกาบนะคะใครสนใจหนูให้ไปอยู่ที่ราคาไปห้าสิบบาทนะคะต้นนี้พญานาคราชค่ะอันนี้จะเป็นนกน้อยนำโชคนะคะใบจะพิ้วฟอร์มจะเตี้ยนะคะเป็นพุ่มๆนี่ค่ะใครสนใจนะคะนกน้อยนำโชคนะคะฟอร์มนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาท ต่อไปต้นนี้เป็นไม้เหลืองนะคะไม้เหลืองแล้วก็เส้นใบเขาจะชัดๆนะคะแล้วก็มีเม็ดแดงนิดหน่อยนะคะไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยค่ะนิดเดียวนะคะเม็ดจะไม่เยอะนะคะใครสนใจนะคะไม้เหลืองต้นนี้ฟอร์มสองใบนะคะขออยู่ที่เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะเป็นไม้นอกตู้นะคะน่าจะเริ่มสร้างหัวน้อยๆแล้วนะคะแต่หัวไม่ใหญ่ค่ะพวกไม้เหลืองหัวจะเล็กนะคะอันนี้หมาหั่นนะคะหมาหั่นวันนี้มีมาแบ่งอีกหนึ่งต้นนะคะหมาหั่นเป็นไม้ลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะใครสนใจนะคะหมาหั่นป้ายนะคะขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหมาหั่นเขาจะมีความคล้ายนางรากสดนะคะเพราะว่าหมาหั่นเนี่ยเขาผสมมาจากนางรากสดกับอัศวินดำแล้วก็ตั้งชื่อนะคะอัศวินดำจะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะนี่ใครสนใจนะคะหมาหั่นหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้พรมคีรีนะคะพามาแวะชมต้นแม่ค่ะสวยมากนะคะพรมคีรีเขาจะเป็นสีออกชมพูนะคะ มากันต่อนะคะอันนี้จะเป็นไม้โทนชมพูใบพิ้วนะคะมีชื่อว่านางเรไรอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะใครสนใจนางเรไรนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทนี่ค่ะสวยมาก อันนี้รัตนสินนะคะเป็นไม้ที่น่าจะลงหัวแล้วค่ะมีสองต้นคู่ในกระถางนะคะใครสนใจรัตนสินนะคะป้ายชมพูสวยๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะรัตนสินค่ะต่อไปเป็นลิขิตสวรรค์นะคะลิขิตสวรรค์ป้ายนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่อันนี้มัจฉานุนะคะหัวใหญ่ค่ะตัวนี้นะคะดูไอ้ต้นต้นหลักเนี่ยเขายุบลงไปแล้วนะคะอันนี้เหลือต้นหน่อข้างๆนะคะใครสนใจมัจฉานุนะคะฟอร์มนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นไม้เก่านะคะตัวนี้ทำกอสวยมัจฉานุค่ะนี่เป็นทวีลาบหน้าเข้มนะคะหน้านี้จะออกโทนน้ำตาลแดงเข้มๆแล้วก็กระดูกดำนะคะใครสนใจทวีลาบหน้านี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะทวีลาบหน้าเข้มค่ะ พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะพลอยชมพู นี่ค่ะ อันนี้มหาดไทยนะคะเป็นใบโทนแบบโทน dark โทนเข้มนะคะใบใหญ่มากนะคะอันนี้ใครสนใจนะคะหนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะนี่ใบเบ้อเร่อเลยนะคะ เท่าฝ่ามือหนูแล้วนะคะตอนนี้สำหรับอ่ามหาดไทยนะคะอันนี้นพสูรนะคะนพสูรนี่สำหรับนพสูรเนี่ยเขาจะเป็นไม้ใบผิวๆนะคะสีจะมีสองโทนคือเขียวกับแดงนะคะกัดใบผิวๆ ใครสนใจนพสูรนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทเป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นนาลีบูรพานะคะต้นแม่พันธุ์นะคะสวยมาก นี่ไอตรงเขียวเขาก็จะเริ่มกัดลายกันมานะคะตรงป้ายก็จะป้ายชมพูทึบๆเลยนะคะใครสนใจต้นลูกจะอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะนาลีบูรพา อันนี้ลูกไม้นะคะหน้าใบจะออกชมพูอมม่วงนะคะ นี่สีสวยมากใบจะหยักๆนะคะอันนี้เป็นกอมาเลยใครสนใจนะคะลูกไม้อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทเป็นลูกไม้ใบหยักนะคะ ขอเป็นรหัสอ่าออ่างนะคะตัวนี้อันนี้หมอนะคะแต่ไม่แน่ใจหมออะไรใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะหนึ่งใบนะคะ นี่เจอสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะมีหัวแล้วค่ะดูนะคะหน่อกำลังแทงเลยใครสนใจนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป หกสิบบาทนะคะหกสิบบาทสำหรับสุนทรภู่กระถางนี้นะคะมีหัวแล้วค่ะคุ้มมากนะคะไม้มีหัวคือเขาก็จะยุบลงหัวใบอาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอเข้าหน้าฝนเนี่ยเริ่มปีดใบกันมาแล้วนี่ค่ะอันนี้พราวนะคะพราวใครสนใจนะคะพราวต้นนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะพราวอันนี้บัวหิมะนะคะฟอร์มหนึ่งใบก็ใครสนใจบัวหิมะต้นนี้นะคะเริ่มมีชมพูและเลื่อมาแล้วค่ะก็ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นไม้เปิดนะคะ มีชื่อว่าสัจธรรมนะคะสัจธรรมนี่เปิดสวยมากนะคะสัจธรรมใครสนใจสัจธรรมขออยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ